สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 31 สิงหาคมของชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตาม หลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีในพฤษภในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วคนคนนี้ปล่อยวางเลยดีกว่าไม่อยากไปยุ่งไม่อยากไปวุ่นวายอะไรแต่ก็อดดูข่าวคราวอดเห็นแอบ สืบแอบส่องหรือ ไม่ตั้งใจสืบส่องแต่มันเห็นเองขึ้นมานะครับแต่ทุกครั้งที่คุณเห็นนะคุณก็แอบหลายๆครั้งก็มีความสะเทือนใจอยู่แต่เพียงแต่ว่า มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับคุณก็มีความเข้มแข็งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าการตัดสินใจไม่กลับไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกแล้ว นี่คือในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงปัจจุบันนะเนาะ6 สิงหาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงปัจจุบันเนี่ยคุณเองนะครับช่วงนี้ค่อนข้างมีความเครียดความกดดันเข้ามามันทำให้หลายๆครั้งหลายๆคราเนี่ย นะ มันก็มีอารมณ์ตีกันบางทีก็กลับคิดถึงเรื่องเก่าๆบางทีก็รู้สึกดีละไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายอะไรคนนี้หรอกนะครับแต่มันก็อดไม่ได้มันตีกันในเรื่องของอารมณ์นะครับเพราะรู้ช่วงนี้เขาทำนู่นทำนี่คุณก็แอบไปสนใจไปดูแต่คุณก็ไม่อยากไปยุ่งนะเพราะคุณรู้ดีว่าถ้าคุณไปยุ่งวุ่นวายอะไรเขาเนี่ยเขาเองก็คงจะมีคำพูดหรือพฤติกรรมที่ไม่ดีตอบกลับมาฉะนั้นคุณเลยมองว่ามองอยู่ห่างๆแบบนี้ดีแล้วอยู่แบบนี้ดีแล้วไม่ต้องไปสน ดูข่าวคราวเขาแค่นั้นดูข่าวดูส่องนู่นส่องนี่บอแค่นั้นไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรนะครับ อันนี้มันก็ว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะ มาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะจริงๆอ่ะก็ยังอยากให้เขาอ่ะมากลับมาพูดจาดีแต่ก็ไม่ได้อยากกลับไปนะแต่บางครั้งบางคราวเวลาเจอกันก็อยากมีการพูดจาดีกับเขาอยู่นะแต่ว่าคุณก็รู้แหละว่าการที่คิดอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะต่างคนต่างอยู่แหละเพราะถ้าเกิดมายุ่งกันหรือคุยกันก็ต้องมีปัญหากันทะเลาะกันทุกทีฉันคุณรู้สึกว่า ห่างๆแบบเนี้ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ฉันไม่ได้อยากกลับไปหรอกอยู่ห่างๆอย่างเงี้ยแต่บางครั้งบางครามันในใจฉันมันมีอารมณ์กลับไปปุ๊บปั๊บถึงเรื่องเก่าๆบ้างแค่นั้นเองแต่ไม่ได้อยากกลับไปนะครับ แล้วเขาล่ะเขาคิดในตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยอยากยุ่งถ้าเกิดคุณจะไปคุณจะหายไปแล้วก็เรื่องของคุณอะนะครับเพราะว่าเขามองว่าจะให้เขาไปง้อไปงอนเนี่ยเขาก็ไม่ไหวอะเขาก็เหนื่อยอะ ในเมื่อคุณเป็นฝ่ายถอยออกไปจะให้เขาไปง้อมันก็ไม่ใช่นะครับเขาก็ไม่อยากไปไม่ได้อยากไปวิ่งตามอะไรเพราะเขามองว่าคนที่อยู่กับเขาได้ก็ต้องเข้าใจเขาอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบบเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่7ถึง18สิงหาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่19ถึง31สิงหาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีพฤษภบางท่านส่วนน้อยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู17ถึงมาดู7ถึง18สิงหาคมก่อนเนาะช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก็ค่อนข้างยุ่งกับตัวเองแต่บางครั้งบางครั้งแอบไปดู เรื่องราวของเขาบ้างบางทีไม่ได้แอบหรอกมันเห็นขึ้นมาเองอะเนาะตามสื่อ IG ใน Facebook ใน TikTok อะไรเงี้ยมันเห็นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ หรือมีคนมาบอกคุณอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปรู้อะไรหรอกนะครับแต่เพียงว่า ไม่ว่าเห็นอะไรก็แต่คุณก็มองการตัดอย่างเงี้ยถูกแล้วแต่บางครั้งบางคราพอเห็นหรือได้ข่าวเนี้ยมันก็มีความสะเทือนใจอยู่อะเนาะแต่คุณก็ไม่ได้อยากกลับไปนะเขาเองช่วงนี้เป็นไงเขาเองก็จะดูทีท่าคุณดูคุณแบบว่า ไม่ได้สนใจไม่ได้เขาก็มองถ้าเกิดคุณจะเป็นอย่างนี้เขาก็ไม่สนใจด้วยเหมือนกันก็เรื่องของคุณสิใช่เขาไปง้อหรอกไม่มีทางหรอกนะครับให้เขาเป็นฝ่ายวิ่งตามหรอกไม่มีทางหรอกนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่19ถึง31สิงหาคมนะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง19ถึง31สิงหาคมนะครับช่วงนี้เขาก็จะนิ่งๆนิดนึงนะคุณเองก็มองว่า ในเมื่อเขานิ่งเขาไม่ได้สนใจคุณก็ต่างคนต่างอยู่แบบนี้ดีแล้วนะไม่ต้องมายุ่งแหละดีแล้วนะครับบางทีเดินผ่านหน้ากันก็ชักสีหน้าใส่กันไม่มองกันไปเลยอย่างเงี้ยก็ยิ่งทำให้ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่นะก็ต่างคุณก็ยิ่ง เจอหน้ากันแทนที่จะทักดีๆกันกลับมาทำอย่างนี้หรอฉันก็ไม่ทักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้คนนี้เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาเองเนี่ยช่วงนี้เขามีความเครียดในหลายๆเรื่องเข้ามาฉะนั้นเขาจะอารมณ์เหวี่ยงทุกคนรวมทั้งคุณด้วยถ้าเกิดเขาไปเจอข้างนอกเงี้ยปกติถึงห่างกันไปเจอหน้ากันจะมีทักทายกันบ้างใช่ไหมแต่ตอนนี้มันจะไม่มีการทักเลยเขาก็จะ บึ้งตึงใส่คุณมากๆนะครับเพราะเขามองว่า เขามองในมุมของเขาว่าคุณก็ดูมีความสุขดีนี่นะช่วงนี้เขามีความทุกข์เขามีความสุขใช่ให้เขาไป ยิ่งเห็นคุณก็ยิ่งแบบหมั่นไส้โมโหแบบนี้เกิดขึ้นใช่เขาไปฝ่ายไปง้อหรือไม่ทางหรอกเหมือนเขาเหวี่ยงอ่ะเขาเหวี่ยงกับทุกคนรวมทั้งคุณด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆคุณก็จะมองเขาว่าดูเขาดูนิ่งๆไม่ยุ่งคุณเขาก็ไม่ยุ่งเหมือนกัน มองกันคนละมุมซะมากกว่า ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้เนาะชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า